ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนเพลงของรถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์ครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งขั้นตอนนะครับของการเปิดเครื่องมาฮอดงานแล้วเฮ็ดแบบใดนะครับมื้อนี้วันที่เก้า เก้าเมษายนหกสี่นะครับซึ่งเฮาได้เล่นทำการแสดงได้นะครับบางพื้นที่บางเขตบางจังหวัด บางตำบลบางอำเภอเพิ่นก็บ่ให้เล่นนะครับแต่ว่ามื้อนี้อยู่ที่ ศรีธาตุนะครับบ้านโคกคา บ้านโคกคานะครับอำเภอศรีธาตุอุดรเพิ่นให้เล่นเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับก่อนทำการแสดงเฮาเฮ็ดอีหยังแหน่มาครับ อันนี้เป็นขั้นหน่วยที่สองนะครับ หน่วยหน่วยหน่วยที่สองนะฮะ สิบล้อ ขั้นตอนแรก เฮามาฮอดแล้วนะครับเฮาจะไหว้ก่อน บ่ทันได้เฮ็ดหยังดอกสิไหว้ก่อนจุดธูปไหว้ก่อน นะครับไหว้อ่าเจ้าที่เจ้าทาง นะครับประจำหมู่บ้านแล้วก็ไหว้รถไหว้ลาเฮานะครับก่อนที่จะนะฮะสตาร์ทเครื่องหรือว่าจะซ้อม นะครับ ไหว้นำกันครับนักร้องหมอลำ โซเฟอร์ นะฮะ แล้วจังสิสตาร์ทเครื่องปั่นไฟเช็คอุปกรณ์ เช็คอหย่างต่างๆ อ่า อันนี้ ให้ให้ให้หมอลำนุชนะครับกับ ทายไปเลยให้หมอลำนุชกับโซเฟอร์นี่ครับเป็นหวายเป็นประจำ นะครับมาบัดนี้มาพี่ นะครับ พอไหวเสร็จ นะพอไหวเสร็จ ทีมดนตรีเพิ่นก็สิ เตรียมเตรียมอุปกรณ์ บ่ต้องบ่ต้องเปิดข้างก็ได้เด้อเปิดแต่หน้าต่าง เออ เป็นหยังจังสิเปิดแต่หน้าต่างครับ เพราะว่าปัญหาฝนตกเราก็สิได้ปิดเลย <coughs> เพราะบรรยากาศ บรรยากาศที่แบบว่า ดีคือบ่ร้อน บ่ร้อนเกินไป ห่ม ฝนตก ฝนริน มาเบิ่งพ่อเบิร์นะเบิ่งพ่อเบิร์ เอกเศร้าครับ แม่นเปิดหน้าต่างตั้ง ฮะ ตกบ่ เขาว่าเป็นตะตกกับเปิดรถ อ่ะ
นก
ครับผม
เอาเอาไล่ให้กับล่ำหลายๆเด้อเพราะว่า
ครับผมครับ
เราก็จะให้ล่ำให้ขอนแก่นให้แม่ฟังจะเข้ากันนี่แม่เรามักข้างแรงเนี่ยเปิดให้วิดีโอให้เราเบิ่งล่ำขอนแก่นนั่นเด้อให้เราฟังแต่ก่อนจะใช้ล่ำ
ครับ ครับผม ครับครับ ครับ
ลมมาฝนตกก็อย่าหยุดเด้อ
ครับผมเล่นได้ครับ
เต็มที่เลย
ครับผม
ว่าแตาฝ่ามาลงเครื่องเสียง
ครับ
ไอ้ว่าไปจอดอยู่หันเนาะแล้วก็หันเปิดขางมันมันเปิดขางไหน
ได้ครับได้ ฟังนี่ครับฟังนี่
อ๋อฟังนี่ติ ฟังนี่เออแล้วแต่
ก็จะเปิดไว้แบบนี้ก่อนนะครับตอน
ฮัลโหล
ครับ
ตอนแห่แต่ถ้าเกิดจอดเล่นยังที่ได้เปิดขึ้นเบิด
ครับครับ ครับ กัน
เพราะมันเป็นมันเป็นสองสเต็ปเอาเขาเปิดเปิดแบบ
ครับ
เบิ่งพยากรณ์แล้วครับฝน
นี้ก็ได้ตอนแห่เปิดได้ครั้งที่
ครับครับ
บ่ตก
แต่ว่าตอนตอนถ้าเกิดว่าแห่เสร็จแล้วยัง
ฝนบ่ตก
จะมาเปิดเปิดขึ้นเบิดแผงเลย
เปิดขางเนาะ
เอา
เออ แต่ว่า
เดี๋ยวนี้เลยเนาะ
แต่ว่าคันพร้อมคันพ่อนั่นก็ล่ำล่ำเล่นไปเรื่อยๆจอด
สามชั่วโมง
ครับผม
ล่ำไปมีแม่
สี่ชั่วโมง
ครับ
ล่ำขอนแก่นเด้อ
ครับผมครับ
ล่ำมีแม่เราอยากฟัง
ครับ ครับ
ให้เพิ่นเตรียมก่อนนะครับเนาะ
อันนี้พี่นาคเพิ่นมาบอกให้ให้ล่ำ ให้ล่ำให้กับทางเจ้าภาพเพิ่นเน้นล่ำเน้นหมอลำมีล่ำเรื่องนะครับมันเพลง
เน้นล่ำแล้วค่ะ
เนาะแม่เนาะ
จ้า
แม่
อันเพราะว่าอันเมื่อวานบักบอนขอ
อ่าเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเตรียม
อีหยังอีหยังมาเมื่อวานโลสร้างมิวสิกบ่หรืออีหยัง
เอาไฟสักประมาณบ่ายโมงเนาะ
มันว่ามันว่ามันเป็นเด็กน้อยบ่ม่วนไหมค่ะ
อืม อืม
สร้างเขามันบอก กันเน้นล่ำเอาค่ะ
อ๋อ ครับ เข้าทางอยู่ดอกแม่
หมู่บ้าน หมู่บ้านแม่ก็ไปขอทางอำเภอเพิ่นว่าว่าบ่ได้แม่ก็บ่ยอม
หมอลำ อืม
แม่บอกว่าแม่มาขอล่วงหน้าแล้ว
บ้านเฮาบวชสร้างขาวดิ
สร้างเขามันบ่
แต่ว่าบ้านอื่นบ่ฮู้
บ่ม่วนบ่มื้อนั้น บ่ บ่มื้อนี้สิม่วนบ่มื้อนี้ดีเด้อผู้เพิ่นร้องเด้อ
ม่วนบ่มื้อนี้ม่วนบ่
กันอยากม่วนเอาเอาเงินให้เพิ่นดูๆเด้อลูกเด้อ
ไม่ม่วนนะ
ว้าว เป็นเล่นหมอลำบ่ค่ะ
ครับแม่ อันนี้ มึงมี มวย Channel นะฮะ มวย Channel นะครับ
อีหยังดอกไปหาจะกล้วย
กำลังจัดของจัดหยัง เออ จัดของจัดหยังมันเขาบ่ล้มครับนี่ ต้องได้เฮ็ดใหม่ได้นี่ครับเพราะว่ามันเขาบ่ล้มมันมีเขาบ่ล้ม ข้างบนนักดนตรีไปย่างขึ้นไปนั้น ตัวที่บอกอยู่นี่หรอก นี่พาพี่น้องเขาไปเบิ่งกันนักดนตรีนะครับ นักดนตรีกำลังจัดของนะครับนักดนตรีหน้าตาบ่ดีซ้ำใดครับผมก็พ่อไปวัดไปว่าได้ครับน้ำบ่อาบแน่ นะฮะ อันนี้จานแม็กกี้ครับผมจานแม็กกี้ เอาถือไม้ไปน้ำด้วยล่ะ อ่า
เพิ่นเลื่อนเวลาป่ะครับ
แม่น บ่
เป็นยังไงครับความรู้สึกสวัสดีครับ
ใจเย็น <laughs>
อันไม่ติดนะฮ้อนๆครับตอนนี้เหงื่อแตกครับ
แนะนำเนี่ย
อันนี้ อาจารย์เจคครับ
สวัสดีครับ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 
อาจารย์เจคมือทำเป็ดครับ
ไอ้ว่าจังไดเนี่ยโอ้ยผมบ่ค่อยมีนะผมบอกบ่ค่อยเป็นปานใดเด้
นี่ครับต้องมาเจออาจารย์หมูครับ อาจารย์หมูมือกลองครับ
จานจานแจ็คเบ้าเบ้าบ่เป็นแต่เน้นเด้าครับ
สุดยอดครับ ตัวนี้มันมันเล่นเบียดได้ป่ะเนี่ย
อะไรเนี่ย
อ๋อมือเบสกับมือกีตาร์บ่มาอั่นบ่
นี่ยังบาดเนี่ยมันขจับพิษแล้วกูวะ
เอามือเบสกับมือกีตาร์ไปใส่ว่ะ
อ่า พูดอ่ะ วันนี้จะเล่นเบียดนะครับ
อาจารย์หมูมือเบียดเดี๋ยวครับ
นะครับ
อาจารย์โตมือกีตาร์
ครับผม
ต่อไปครับมือกลองอีกคนหนึ่งครับ อาจารย์แบงค์ครับ
เอา มือมิกไปขับรถบ่
อาจารย์แบงค์ ครับไม่ไม่
โอ้ไปหันละเจอไปหันละไม่ยังบอกดอก
จากนาทีแล้ว ครบสิบ กำลังสัมผัสกันนะครับผม กดกดปิดกดเปิดแล้วมันสองอัน
บ่แม่นไปลงกดปิด
ว่าเป็นสีแดงว่าเป็นแล้ว
ฮะ โอ้มันมาทั้งที่เดีย โอ้นะ
นะครับผมผมมีอย่างไรครับผม
อาจารย์บอยครับ
ทำไว้นั่น
ครับอยู่ไฮอยู่หน้า
เศร้าตั้งบ้านนี่ครับ
โอ้ย ไม่จูขึ้นแล้ว ที่บ้านแนวไหนเนาะครับ ควันคือเขาละ
โอ้ยตกได้มื้อนี่
คนตก
ฝนจะตกครับฝนจะตกเอาเอา เนื้อสัตว์
ไหมไทย รูปแพร
ว่าพี่บ้าน ฮะ นั่นแหละครับพี่น้องคือการเตรียมตัว นะครับของทางด้านของทีมงานจานดนตรีเฮานะครับอันนั้นก็เป็นหมอลำนุชนะครับเอาสัมภาษณ์หมอลำนุชกันนี่ อันนี้ นุชนุชจรีนะครับหมอลำดังเมืองอุดรมื้อนี้มาเอ่อที่
ดังไงเปิดแห้ง
เอ่อ ศรีธาตุเขตหมอลำนุชนะเขตหมอลำนุชเพิ่นหากิน นะครับอันนี้เพิ่นก็ฤดูกาลนี้เพิ่นมา อยู่กับรถแห่เฮาก็งานงานก็ไหลตึมๆนะครับผมไหลตึมๆไหลเข้านะครับผมไหลเข้า <laughs> แล้วก็ไหลตึมๆเหมือนกัน
ยกเลิก
โควิดครับโควิดนะนะครับ เอ่อเฟซเฟซหมอลำนุชที่ยังครับ
เดจรีค่ะ
นุชจรีค่ะอ่าฝากติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อเนาะ นุจรีรถแห่ศิลปินอีสานครับโอ้ยเสียงดังเสียงดัง เอาฝากพี่น้องติดตามนำกันแล้วกันเนาะนะครับว่าจะเป็นทางด้านของช่อง YouTube ของรถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์นะครับแล้วก็เพจ Facebook ของรถแห่ศิลปินอีสานออนทัวร์ทั้งหน่วยหนึ่งและหน่วยสองนะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศของหน่วยสองนะครับเดี๋ยวมื้อหลังคลิปหลังผมสิพาไปเบิ่งของหน่วยหนึ่งโอเคครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งไว้นำแน่กันแล้วกันครับสวัสดีครับไปแล้วครับ ไป